ตนาป้ารัตนาก็บอกว่า ครูถ้วยไปไหนคะ แล้วพอเขาตอบมาป้ารัตนาก็สับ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 
อ่ะเราบอกครูช่วยไปไหนคะก่อน
โอ้ยอย่ามาสอนอย่างนี้เลยนะ
สับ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 
บรรยากาศไม่ดีนะ
ไหนสับสับสับ
พูดดีๆเลย
สับก่อนสับสับก่อนเลยไปแล้ว
ไม่ต้องมาสอน
สับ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 
โอ้ย
สับก่อนถ้าไม่สับเขาสับป้านะ
ชีวิตจริงแล้ว อุ้ยเฮ้ย ทุกคนฟังไว้นะอีนี่พูดไม่เป็นความจริงเลยศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
โอ้ยแล้วนี่จะกำกับได้ไหมเนี่ย
เอ้ยนี่
ต้องเจอแบบนี้เลย
เจ๊จะสวดกับพระนะให้ทำความ
ไปบอกหมอปลาดีกว่าเล่นหนังไม่ดีไปบอกหมอปลาเล่นหนังไม่ดี
ศักดิ์สิทธิ์ให้อุ้ย อุ้ย มึงก็ไปบอกคือมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
เออ
โอ้ยจะถีบ
โดนขนาดนั้นเลยไปไหนคะเนี่ย
ป้าไปเล่นหนังให้หน่อยเหรอ
เนาะ
ก็เดี๋ยวรอรถรอแป๊บนึงต้องรอพี่พจน์อานนท์ก่อนสิคะ
โอเค ค่ะ
อ่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ
พาไปข่มขืนอุ้ย
ใครจะพาไปข่มขืน
นี่แหละปากอย่างเงี้ยพระรู้ดีใครเป็นยังไงศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เออ
พระทำกางเขนให้เลยที่บ้านเนี่ย
ใครจะพาไปข่มขืนนะครับ
ไม่ได้บอกคนหรอกนะ
คนแบบนี้สับให้ตายแล้ว
โอ้ยเธอเป็นคนดีคนเดียว
พูดจาดีๆก็ได้นี่
ดีสิคนดีคนเดียวอ่ะ
ทำไมต้องมีอารมณ์อยู่ล่ะ
ทุกคนฟังไว้ได้อีนี่พูดจาหมาไม่แดกกับฉันนะ
อะ เออพูดจาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายคือความจริง
เออแล้วคนนี้ล่ะคะ
คนบ้านตายนะโอ้ย